เนี่ย เบิ่งเบิ่งเขาถ่ายสิเห็นบ่ ของเมมันของเมมันมันไอโฟนบ่ ของเขามันชิดก๊อกเนาะ
เอามานั่งเอามาฝากไว้ว่ามาแอบเลย
วันนี้เวลาเอาลงคอมอ่ะมึงเอามึงแกงมาแกง
เหมือนหลับไกลก็
โอ้หลาบบ่แซ่บ ต้องน้ำคุกคิกแหม่สดแหม่ ลาบมันสีจืดไปเอางั้นเราเห็นผมเห็นเจ้าลาบ
ก็ต้องกันขวา
นั่นแหละ
ขวาอย่างนั่งมุจุ
น้ำก็เลยน่าจะตอน
น่าจะตอนบ่เสียบต้องขวาแต่เบิ่งไอ้ขวาฟานคาไว้เป็นตอนเป็นตอนคาวันน่ะ
ผมเห็นมันแบบแซ่บอีหลีเด้ใส่ขี้
โอ้ยตีคนละแป้ง
ใส่
คันตัวเฮ็ดแซ่บกว่าเฮ็ดแล้ว
โอ้
ได้
น่าจะตอนนี้
น่าจะตอน
ตัวเท่าไหร่ก็ไกล
โอ้ยผมให้เล็กๆไงโอ้ยซื้อ
นะ
โอ้ยเหรอ
ตากล้องแม่แม่คนที่ชอบกินเนี่ย
อย่ามาถ่ายคนกินนะเว้ย
แม่อันนั้นแม่ยาดอง ไทยกินตอบกินแมงหอม
เอาใครเอา
ต้องมีใบยี่หร่าให้ยีแซ่บครับ
บ่มีเดี๋ยว
ยี่หร่าหอม ใบยี่หร่านะ
นี่แหละ
อืม
ผัดใส่ กะเพราใบกะเพราเผ็ดมันเผ็ดเผ็ดห่อน
กำลังเป็นน้ำตากัน
ยี่หร่าอยู่บ้าท่าเลยอยากอย่างใบยี่หร่านะ
มื่นมื่น มื่นอีกวะมื่นว่างไหนก็
บ้าบักท่าดิ ได้ครับ
ไก่อีกวะ
มื้อนน้ำแต่ตอนครับมื้อน
น้ำใต้ตอน
ครับถ้าเป็นภาษาไทยก็
น้ำใต้เนื้อใต้
เอาดีเอาดี
โอ้น้ำใต้เนื้อเอาแต่ด้วย
อันนี้เสี่ยวเป็นไตเติ้ลนะ
ฮะ
อ่าเสี่ยวเป็นไตเติ้ลลงตัวนี้แหละ
โอ้ยมันคือ
โอ้
ตอนใต้น้ำ
ตอนไปตอนนึกเอาวะ
ตอนใต้น้ำ
โมแมน ใต้เหนือ
ภาษาไทยกับเนื้ออยู่บนน้ำเหรอ
อันเจ้าของช่อง
น้ำใส่ตอนแม่เอาเอาแปะไหมดู
กับอยู่ ให้ตากล้องไทยให้เอาโอเค
ไกลแต่น้
มือนะครับฟังคลิป ของ
แม่นพอทานท่าหนาวจะดำไปเลย
เอาใจกัน ปั๊บให้ครับ
ำนี่คือตรงฟิลเตอร์อย่างเลย
เดี๋ยวปั๊บให้เดี๋ยวปั๊บให้ เดี๋ยวปั๊บให้
มือน้ำแต่ตอนครับมืออื่น
อ่า
จากม้วงครับตัดออกมาจากม้วงมืออื่นอ่ะ
ฮะ
ตอนบ่ายลงไปทายบัตร
วางจากม้วงมืออื่นอ่ะ
ประมาณบ่ายครับประมาณบ่ายบ่ายประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ละว่าง
ไปสิ
ตากล้องว่าง
ไปบ้านก่อนพอดี
ประมาณไปสามไปสี่
ผู้ใดกินดอกมึงพวกเรา
แล้วก็ลง ก็ ลงไปถ่ายบัตรกันว่าท่านโดนเนาะขึ้นมามาหอด
พอแล้วใครยังดูได้เลย
เอาว่าไหมเอาอย่างใกล้อย่างวะ
ไกลนั่น
เอา ปิดไม่แล้วก็เริ่มไม่เลยอันนั้นเอาทีม
ตัดต่อได้เอารถว่าไปเลย
ไม่ยังง่ายตัว
เริ่มตัดต่อได้
อืมตัดต่อได้ว่าไปเลย
เอานั่ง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 มาน้อง
เอา
อ่าเอาสองคนนี่
เอาขึ้นมานั่งแม่ก็ได้เลยน้ำหนองไม่เจ็ด
เอ็นนี่หน้าครับมาเจอกันเอา ว่าไปสู่
ส่งเขาเมียวไปได้ดิเอาหนึ่งส่ง
อันนี้
เดี๋ยวส่งเขาเมียวได้ปะ
มึงต่อมึงมึงต่อมึงใน YouTube
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ผมส่งเขาเมียวเลยปะ
ได้เบิด
เจ้าจะเอาคลิปถ้าจะเอาไทย
ขันหูจากเมียวไอ้อะ
เดี๋ยวเอาเอากล่องนั่งกับชัดน้ำเว้น
นะ
อันนี้ อันนี้น้องซ้ายครับสาม
เริ่มไปเริ่มไปว่าไป
ฮะ
เริ่มไป
สวัสดีครับเราจะเนาะ
เริ่มแล้ว
เอาเทคหนึ่งสองโอเคเริ่มเลย
สวัสดีครับผมหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มา มาบ้านน้อง น้องก็ขึ้นมาเยี่ยม สามสี่เดือนมาเที่ยวนึงครับ แล้วก็มื้ออื่นเขามีนัดกันว่าจะเฮ็ด น้ำแต่ตอนครับภาษาภาษาไทยกะ น้ำใต้เนื้อ น้ำใต้ตอน
เริ่มได้เนื้อเอาแต่โอ้ยไทยแทงไหนโดนนี่
เดี๋ยวฝากฝากติดตามเลยครับ
มืออื่นครับมืออื่นแต่ว่าเวลานี้มันบ่แน่นอนครับมืออื่น
เออมือ
เดี๋ยวผมมันทำก็ตัดต่ออีกนะ
เนี่ยไก่เนี่ยไก่
ไก่กับ ไก่นี่ตีแพ้หมามันวะ
บ่บ่แพ้ครับไก่ไก่ไก่นี่ไก่ตีครับไก่ตีไก่ตี ไก่ตีครับ
เอาสมีแล้วพี่น้อง มือมือพอกันเขาเดี๋ยว
บอกช่องนะ
ช่องหนุ่มอ๊อบคนก้นครัวครับ
โอ้เดี๋ยวปวดไป
เดี๋ยวน้องเขาที่เปิดช่องไหมซื้อช่องมา
พี่ดำคำผม Channel ครับ ฝากได้เลยครับช่องพี่ดำคำโปมครับอันนี้วันนี้มาขอกล้องครับ พี่อ๊อฟก้นก้นครัว Channel ครับฝากนะครับพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ
พี่ดำคำคม
สำหรับที่นี่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ดำคำคม
ครับ
พี่ดำครับ
ผม